สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับใบเตยและสุดสัปดาห์รีวิวพลีชีพค่ะ และวันนี้ค่ะใบเตยอยากจะเปลี่ยนโฉมตัวเองนะคะให้เป็นสาว gadget วันนี้อยากจะมารีวิวอะไรที่รู้สึกว่า ว้าว ทุกคนควรมีอ่ะเธอวันนี้ใบเตยมี OPPO Watch OPPO Watch ดียังไงเราจะมาดูพร้อมๆกันเริ่มจากดีไซน์หรูหรา ตัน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 วีวี เธออยากจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยจริงๆเขาทำออกมา2ไซส์ด้วยกันนะคะแต่วันนี้ใบเตยนำตัวที่เป็น46มิลลิเมตรมาให้ดูก็คือต่างกันอะ5มิลอะคุณแต่ว่าทำไมใบเตยเลือก46เพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรใบเตยเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกาใหญ่ๆ
ถึงแม้ว่าข้อมือจะเป็นแบบมีกระดูกอะไรไม่รู้ปูดออกมาแปลกๆแต่คุณหมอบอกว่ามันจะไม่เจ็บ
ดีไซน์ของเขาคือเรียบหรูโก้แล้วมาดูสายของเขาเนี่ย เป็นสายยาง นี่คือเหมาะกับคนที่อยู่ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างยิ่งเพราะอะไรบ้านเราคุณมันร้อนสายหนังไหมชุ่มและสาบซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะเรายังสามารถที่จะเลือกหน้าปัดเนี่ยให้เข้ากับการแต่งกายของเราในวันนั้นเราก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะคะอยากให้โหลด2อย่างนะคะโหลด Wear OS ตัวนี้นะคะนี่นะโหลดมาแล้วอีกอันนึงเนี่ยนะคะก็จะเป็น Hey Tap Health Wear OS เนี่ยนะคะจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานนะคะของ OPPO Watch ของคุณโอเคค่ะแล้วก็เข้าไปนะคะเราจะเห็นแบบนี้ก่อนว่า Watch Faces นั่นหมายถึงว่าหน้าปัดนะคะหน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบรูปภาพพื้นฐานให้ก่อนเยอะแยะไปหมดก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะที่อยากให้โหลดมานั่นก็คือ Hey Tap Health ปุ๊บเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากให้หน้าจอของเราเนี่ยเป็นรูปที่เราถ่ายขึ้นเองให้เรากดเข้ามาในแอปนี้แล้วเราก็ดูนะพอกดเข้ามาปุ๊บให้กดคำว่า manage แล้วก็คำว่า watch faces นะคะแล้วเราก็กดเข้าไปปึ้มเหมือนกันเขาจะมีให้เลือกแบบแต่เกี้ยเราอยากได้แบบไหน no ค่ะอยากถ่ายเองให้เข้ากับวันนั้นยกตัวอย่างเช่นผ้าโพกหัวของใบเตย outfit นั่นก็หมายถึงว่าเครื่องแต่งกาย accessory ต่างๆเนี่ยที่เราอยากให้ลิงก์เข้ามาเป็นหน้าจอของนาฬิกากดเข้าไปค่ะปึ้ม เธอถ่ายได้เลยขออนุญาตถ่ายสักครู่นะคะ แล้วเขาก็จะให้เลือก crop นะคะว่าเนี่ยเราอยากจะได้เอาประมาณไหนจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็กดเลยค่ะว่า generate ปึ้ม รอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ระบบ AI จะทำหน้าที่นะคะปุ๊บทันทีแล้ว search หานะคะว่าในโทนสีที่ใบเตยเลือกเนี่ย มีโทนสีอะไรบ้างแล้วมีลวดลายให้เราคุณ มีสีเหลืองแบบตะกี้หรือว่าเหลืองเขียวเอาสิ มีสีเขียวด้วยอันนี้ละกันโอเค finish ไหนขอดูก่อน <gasps> มันเด้งมาแล้ว ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันภายในบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชันภายในเธอ
1. สามารถที่จะรับส่งอีเมลได้ Message Line
โทรเข้าโทรออกที่สำคัญที่สุดสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ใช้บนสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ ลงไปได้ครบแล้วสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ในนี้เนี่ยมีให้เลือกนะ โหมดการออกกำลังกายบอกเลยว่าตรงตามความต้องการเลือกได้ Fitness Run Fat Burn Run Outdoor Walk Outdoor Cycling แล้วก็ Swimming แล้วสำหรับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าฉันอยากมีนาฬิกาเจ๋งๆ แบบนี้ แต่แบบ เอ๊ะ ฉันทำยังไงดีนะ ฉันออกกำลังกายไม่เป็น คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขามานะคะ แล้วก็ลิงก์ดูในนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งมันจะเป็นโปรแกรมให้เราเลือก
อยากได้ fat burn เหรอ อยากให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเหรอ หรือว่าอยากให้กล้ามเนื้อหัวใจ ระบบการหายใจ สามารถที่จะทำตามวิดีโอเขามีได้หมด
อีกหนึ่งอย่างที่ไม่กลัวนั่นคือการชาร์จ พอชาร์จเสร็จปุ๊บ 75 นาทีใช้ได้ 21 วัน Oh my gosh แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะได้แบบชาร์จเร็วที่สุดเลยนะ 15 นาที 15 นาทีเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ 1 วันเต็มๆ ฟังก์ชันเต็มสูบขนาดนี้เนี่ยนะคะ ราคาล่ะคะ จับต้องได้ให้ไป 8,000 บาท แล้วยังมีทอนนะเธอเพราะมูลค่า 7,999 บาท สามารถที่จะไปช็อปกันได้นะคะ เลือกกันได้เลือกสีเลือกทาบเรื่องลองนะคะ ที่ช็อป Oppo ทุกสาขาในประเทศไทยเลยนะคะ อุ้ยขึ้นมาอีกแล้วจ้าสำหรับครั้งหน้าเนี่ยนะคะ ใบเตยจะมีอะไรมารีวิวพลีชีพ ให้คุณผู้ชมได้ร้องอู้หูอู้หูอู้หูกันอีกก็ต้องรอติดตามชมกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เฮ้ยอะไรฮัลโหลนะฮัลโหลพร้อมโทรฮัลโหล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 